สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดอกมือ
เปิดตัวแบบมืดๆเวอร์วันนี้นะคะเราอยู่ที่ยะลานะคะ วันนี้เราจะมาเที่ยวนะคะงานหลักเมืองกันนะจ๊ะ วันนี้นะคะก็มีน้องสาวนะคะอีนายนะคะแล้วก็เพื่อนหลิน นะคะเพื่อนสาวเนาะวันนี้เราก็จะพาไป ดูบรรยากาศไวฟ์ของงานหลักเมืองว่าแบบเขามีอะไรแสงสีมีอาหารกันกิน มีหนุ่มหัวเกรียน หรือว่าอะไรให้ดูบ้างนะจ๊ะจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกัน ฝันที่ไม่กล้าฝัน นะไปเดี๋ยวพามาดูกันนะจ๊ะตอนนี้กำลังเดินอยู่เพราะว่าคือคนเยอะมากนะคะถ้าเราจะเข้าทางที่มันใกล้ มันจะคนเยอะเราก็ต้องมาจอดรถไว้อีกที่ทางหนึ่งแล้วก็จะเดินไปนะคะขออนุญาตไม่เดินไปพูดไปมากนะคะเพราะว่าหอบกระเทยอะเนาะก็คือความหอบเบอร์นะคะไปเดี๋ยวเราพาไปเข้าไปเจอกันในงานเลยนะคะไปค่ะ
พรุ่งนี้กูได้งานแต่เช้าแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
น้องหวีพลุมาค่ะหมอ
<laughs>
เข้าทางไหน
จะไปทางไหนเราไปทางนี้เหรอ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้าไป ในข้างในแล้วในงาน มีโรงลิเกหนึ่งนะคะ มีของเยอะมากทุกปีแหละก็คือจะมี ถามว่า <laughs> ได้ยินไหมก่อนได้ยินไหมไม่รู้ หน้ามืดเวอร์ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน
ทีวี 32 นิ้วนะครับ และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ
ตำรวจ
เราจะ
ร่านจริงๆเลย ไปค่ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในโซนละลายซับ
แล้วอะไร เดี๋ยวเราจะเดินไป
อ่ะ
ที่สี่แยกสตรีนะแล้วก็จะเดินย้อนมางานกาชาดแล้วก็จะวน
กลับไปเหรอ
ก็ไปเล่นบิงโกแล้วก็
อ๋อได้ อ่ะเริ่ม ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของมาหนึ่งฮะ
เร็ว อาหารคนอ้วน
อะไร นี่เนี่ยนี่คือเป็นของที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งของอาหารของ
ฟู้ดสตรีท
เป็นสตรีทฟู้ดของภาคใต้ของเรานั่นก็คือไก่กอและ ให้ดู นี่นะ
อ่ะงั้นกูเข้าแล้วนะ
ก็คือเข้าไปเลยนี้นะคะก็จะเป็นแบบไก่กอแล้นะก็จะเป็นแบบไก่ฉ่ำๆน้ำแล้วก็มีลูกชิ้นเอยอะไรเอย นะคะเลิศมากเวอร์ จริงๆคือเราได้ ขนมถังแตกขนม เบื้องถังแตกสักอย่างเนี่ยก็
โตเกียวหรือเปล่าเธอ
ไม่ใช่มันคือขนมแบบ มันคือแบบ
ลิจิ
จำไม่รู้จักชื่อขนมเขาเรียกว่าขนมเบื้อง ไม่ใช่ขนมเบื้องแหละขนมเบื้องมัน อันนี้เป็นโตเกียวแหละเออโตเกียวก็ได้อะนะคะ นี่อันนี้เมื่อกี้ซื้อจากร้านตรงนู้นมาอันนี้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ความฉ่ำ กระเทยก็จะมี plan ไปเล่นเวอร์ไปเล่นบิงโก แล้วก็ไปกินข้าว เดี๋ยวเราว่าเราจะไปกินข้าวข้างในนู้นกัน ความไว้ความบรรยากาศต่างๆนะ ของงานเอ่ยอะไรเอ่ย นะคะ นี่เลยเราก็จะพาไปดูข้างในอีกว่ามีอะไรบ้างจริงๆคือไม่ใช่อะไรนะ คือเดินมาจากข้างในแล้วแล้วก็มาออกมาตรงนี้นะคะ เป็นคนไม่กินแมลงทอดค่ะ เพราะว่าไม่อิน กินไม่เป็น คือไม่ชอบกลิ่นอ่ะ เพราะว่าแบบกลิ่นมันจะมีความมันๆ แต่ถ้าแบบไข่ปลาคือได้ ไข่ปลากินได้ แต่ถ้าเกิดว่าแมลงทอดโนค่ะ ไม่กิน
I was born to be free.
หมูย่างไปหนึ่ง ซื้ออะไรแล้วคะ
ว่าโอนขั้นต่ำ40
ฮะ
ขนมจีบโอนขั้นต่ำ40ก็ซื้อ3ไม้เลยไหม60
ได้แล้วแต่มึงใครอ่ะแล้วใครได้หุ้นกันก็ได้กินด้วยก็ได้ อันนี้คืออะไรนะอุ้ยไส้กรอกคือเลิศนะของดีนะ หนูไส้กรอกอีสานเราก็ love อยู่เด้อ อีสานเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเราก็ถนัดละเนาะ
ไว้ได้ดูได้เลยครับไว้ได้ดูได้เลยครับติดฟิล์มกระจก50
คนคือเป็นเยอะเวอร์
บาทเต็มจอ100 เดียวเคสอันละ100ครับเคสอันละ100เข้ามาดูก่อนได้เลยนะ
เห็นร้านฟิล์มแล้วอยากเอาโทรศัพท์ไปติดอยากเอาโทรศัพท์ไปติดฟิล์มเลย iPad ก็คือ
ได้เลยครับไว้ได้
แตกเวอร์ไม่ไหว
กระจก50 บาทเต็มจอ100 เดียวเคสอันละ100ครับเคสอันละ100เข้ามาดู
ใครดูกลางคืนก็นะคะ กดใจไละกัน
ก็ต้องเขาบอกว่าโอนขั้นต่ำ50ก็ต้อง 3 ไม้
ที่ไหน มีขั้นต่ำด้วยในการโอนเอ่ยอะไรเอ่ย
อีกครึ่งทาง
ยังไง
จะถึงข้างใน
ถึงตรงไหน
ถึงกาชา
<laughs> ก็เดินแบบชิวๆไงแม่
หล่อนไม่ดูของเหรอ
ดูก็ดูอยู่ตาก็ดูไปผากตาหนึ่งก็
เห็นไม่เข้าไป ก็ไม่ได้อยากได้
ดูอยู่ คือตอนนี้คือเน้นของกินก็ไม่ได้มีของอะไรที่อยากได้อะมาซื้อของกินเล่น
เออเหมือน
ที่จริง สมัยตั้งแต่เราอยู่มัธยมนะคะพวกเราก็ เขาเรียกอะไรนะโรงเรียน <laughs> โรงเรียนของพวกเรานะคะก็จะอยู่ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะจุดเริ่มต้นงานพอดี เป็นสี่แยกที่หน้าโรงเรียนพอดีนะตอนแบบ เลิกเรียนปุ๊บ กระแก๊งกระเทยนะคะก็จะมา
ร้าน gift shop
ร้าน gift shop ร้านที่แบบอะไรนะเครื่องสำอาง
ทุกอย่าง 15 บาท
ใช่กระเทยก็คือจะ love เวอร์
ขนตาปลอม20ทุกตลาด
แต่ร้านนี้หน้าโขงน่าจะสวยเนาะดูแบบร้านแบบดีมากเลยอะ ของพวกแบบของกิ๊บเก๋ของแบบต่างหูน่าจะเป็นแบบ feel minimal หน่อยๆแล้วน่าจะน่ารักดี คือของราคาก็คือไม่ได้แพงเลยนะคะแต่ก็นั่นแหละเป็นของแบบว่าเนาะมันไม่ได้เป็นแบบเป็น official เป็นแบรนด์อะไรเงี้ย เป็นของที่ใส่ได้ทั่วไป <laughs> นะแล้วก็เดินเดินกันแบบออกกำลังกาย เดินดูที่มาของคำว่าเดินดูของจริง คนก็คือแบบที่สุดแห่งความขวักไขว่นะคะ เลย คือแต่ก่อนนะมันจะถ้าดูดีๆนะคะฝั่งนี้มันจะเป็นต้นไม้ใช่ปะคือจริงๆอันเนี้ยคือมันคือถนนปกติถ้าเป็นปีที่สมัยตั้งแต่มัธยมเนาะก็ถ้าจะมีทั้งสองฝั่งเลยเราจะเดินตรงกลางถนนเส้นตรงกลางเนาะแล้วก็จะมีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยร้านค้าแต่ว่าเหมือนปีนี้ก็น่าจะน้อยกว่าเดิมเพราะว่าระยะทางเท่าเดิมแต่ว่าร้านน้อยลงนะคะปกติมันจะเป็นคู่คู่กันไปเลยแต่วันนี้ก็คือไม่มีข้างๆนู้นก็จะเป็นพวกแบบของกินเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้าวเหนียวหมูก็คือเลิศ <laughs> ข้าวเหนียวหมูของใบตองไงที่เป็นแบบ หมูฝอยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลิศอยู่นะ แต่ที่จริงมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่ว่าเดินผ่านมาตอนแรกอะโหมมากเลย ก็จะมีการแบบตกแต่งเป็นไฟ นะคะ ด้วย
หมดที่ลูกครับถูกทุกอย่างหมดจากที่3,000
อะไรด้วย
บาทถ้าอยากได้ขอน้ำใจขึ้นก่อน590 บาทครับใครได้ยกมือกันลงไว้ครับ1 คนครับเดียวครับ2 คนครับเดียวใครได้ยกมือกันลงไอ้ก็3 คนลงไว้ครับดูข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยลงไปครับลง590 บาทนับหนึ่งครับ 590 บาทนับสองครับพี่ครับรถบังคับด้วยมีรีโมทคอนโทรลหุ่นยนต์ฉายแสงได้ทุกอย่างเป็นเสร็จในนี้พี่
คือการขายคือขั้นสุดมาก นี่ เรามาถึงโซน การละเล่น <laughs> แล้วแต่ว่าเราจะเดินเลยไปข้างในก่อน
ไปข้างในก่อนใช่ไหมไป
เดินเลยไปที่ศาลหลักเมืองก่อน ค่อยแบบไปกินอะไรให้เสร็จก่อนไงแล้วก็ค่อยมาได้ไหม คนก็คือแถวนี้ก็คือคนเยอะมาก
มา
หญิงเธอเดินซ้อนหลังฉันไว้นะ
แต่ไม่มีนาซาแล้วนะ
ยังไงหล่อน ใช่แต่ก่อนมันจะมีนาซาเครื่องเล่นที่แบบ หมุนควงติ้ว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 คล้ายๆกับอันนี้แหละ
แบบอยู่ อารมณ์ผับ
แต่ว่าความตื้นมันจะมีเยอะกว่าดูแบบโตกว่าตรงนี้นะคะแล้วก็จะเดินเราเดินผ่านจุดเครื่องเล่นเมื่อกี้ที่คนเยอะแบบเยอะมากตรงนี้ก็จะเป็นของกินเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีแบบของเล่นเด็กนะก็เป็นแบบ ที่มันคนเยอะๆก็คือแบบเหมือนว่า <laughs> พ่อแม่ก็พาเด็กมาเล่นอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะยืนรอไงยืนดูลูกฟีว่า คนก็จะ ยืนออตรงนั้นเป็นพิเศษนิดนึงนะจ๊ะไปเดี๋ยวพาเก็บเบาเอาภาพมาให้ดู ตรงโซนนี้นะคะโซนข้างในเนาะก็จะเป็นแบบ ส่วนข้าราชการนะคะก็จะมีบูธจัดแสดงนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีของขายเล็กๆน้อยๆแล้วมีกิจกรรมให้ไปทำล่าของรางวัล แต่อย่างนั้นก็จะมีนะคะตรงนี้
ร้านน้ำร้านนี้อร่อย
อ่ะยังไง
ร้านน้ำนี้อร่อยน่าจะอร่อยนะ
ร้านน้ำนี้อร่อยน้ำร้านนี้อร่อยเริ่มพูดไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วจ้ะหนึ่ง เอ้ยเขาก็มีน้ำหลายแบบ อ่ะยังไงกระเทย แล้วก็เธอไปซื้อหรอ
น้ำเปล่า
ไปซื้อน้ำเปล่า
ไม่มีเงินสดว่ะ
บูธของเรากระทรวงทรัพย์
เราจะไปทำอะไรกันที่กาชาดคะน้องหลิน
ยินดีบริการทุกท่านนะ สำหรับพี่ที่สนใจ
น้ำยาล้างจานหมดพอดีเลยอ่ะ
ใน เรื่องของพันธุ์ชนิดไม้
น้ำยาล้างจานที่บ้านหมดพอดีเลยอ่ะไปเอาน้ำยาล้างจานที่บ้านกันดีกว่า
ต่างๆไม่ว่าเรื่อง
I was born to be free.
ว่าเราจะได้อะไรในวันนี้ นะคะไปโอ้ย ผลปรากฏว่า
เออ ของฉันเป็นช้างสองของฉันเป็นช้างสองแล้วนกหนึ่ง
<laughs> อ๋อ นกคือสบู่เหรอ
นกคือสบู่ช้างแสดงว่าฉันได้จานสอง
เออเลิศ
คนที่ได้จานคือฉันจานสองสบู่หนึ่ง
เออ
ส่วนเธอ
สบู่ก็คือฉันให้เธอ
ส่วนเธอก็คือนกล้วนเท่านั้น
คือ ไม่น่าตั้งชื่อรางวัลเป็นนกเลยอ่ะ
เออ
เสร็จแล้ว
สวย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างใน ศาลเจ้าพ่อนะคะจะต้องขึ้นภาพ pop up ให้ดูว่า เมืองมันเป็นประมาณไหนนะคะแล้วก็เขาเนี่ยจะจัดงานในวงข้างในนะคะก็คือตั้งแต่ข้างในแล้วก็ยาวจะไปถึงแบบหน้าโรงเรียนของสตรีราเลยนะคะ
ผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทย
เออใช่เป็นเขานิยามว่าเป็นผังเมืองที่สวยที่สุดเลยนะคะแล้วก็เนี่ยเขาก็จะจัดงานประมาณนี้นะขึ้นภาพให้ดูนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาหาอะไรไม่ใช่เข้ามาหาสิเราหามาแล้วแล้วก็เข้ามานั่งกินกันที่ตรงนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเล่นเกมหรือว่าปาลูกโป่งหรือว่าใดๆกันที่โซนเกมทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรับประทานอาหารกันก่อนนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปจีจานิดหน่อยไปเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศที่โซนแบบของเล่นมาให้มาฝากกันนะจ๊ะ อันนี้ก็ใส่ไอ้น้ำมันยัง น้ำจิ้มใส่ละ โอเค ไม่โฟกัส ก็ลองคุณลอง
I was born to be free.
โอเคนะคะ เรื่องของเรื่องคือตอนนี้ก็คือกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ คือจากที่ <laughs> จริงๆก็คือ แยกกับเพื่อนเนาะตอนแยกกับอีหลินตอน เดินเล่นบิงโกเสร็จแล้วก็คือเราก็เดินกลับมานะคะ ด้วยความที่อะไรก็คือลืมถ่ายนะคะ กลับมาก็ไปรับน้องเนาะแล้วก็กลับมาบ้านนะคะที่แม่ลานนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ที่คลิปหน้ากันเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ พาไปเที่ยวแบบกรุบๆนะแล้วไปนัดเจอเพื่อนเดินเล่นอะไรอย่างนี้นะคะนานๆที ก็สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
หมายเลข11 11ค่ะ 11ได้แล้วก็บิงโกอ่ะยกกระดานมาเลย
ไม่ได้ตัวใหญ่
ตรวจสอบ ตรวจสอบค่ะหมายเลข